เป็นความผิดปกติของหมอนรองกระดูกนะครับที่เลื่อนไปกดเส้นประสาทของไขสันหลังเนาะตั้งแต่กระดูกสันหลังส่วนคอและกระดูกสันหลังส่วนอกบางครั้งก็อาจจะมีกระดูกสันหลังส่วนเอวได้เช่นกันซึ่งปกติหน้าที่ของหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยจะทำหน้าที่รับแรงกระแทกเพื่อกระจายแรงให้ไม่ถูกหมอนเนี่ยปลิ้นไปกดทับเส้นประสาท เกิดขึ้นได้ในวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนแล้วก็วัยผู้สูงอายุซึ่งหมอนรองกระดูกส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอในอายุสัก 25 ถึงสัก 45 ปีซึ่งอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างตั้งแต่การยกของหนักเกินกำลังผิดท่าหรือไม่ก็มีอุบัติเหตุร่วมด้วยทำให้หมอนรองกระดูกมันกลับไปทับเส้นประสาทนอกจากนี้ในวัยผู้สูงอายุเนี่ยส่วนที่มากดส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกที่มันงอกขึ้นมาครับมาทดแทนหมอนรองแล้วก็มาทับเส้นประสาทแทน ส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องปวดเอวนะแล้วก็ต้องจำไว้เลยตรงนี้ก็คือร้าวลงขา คือปวดเอวแล้วเฮ้ยร้าวลงขาบางคนก็จะมีชาร่วมด้วยหรือมีอ่อนแรงตามมาคือถ้ามีชาแล้วอ่อนแรงแล้วร้าวลงขาเมื่อไหร่เนี่ยให้คิดถึงหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไว้เลยครับก็ต้องไปหาหรือไปพบแพทย์แต่ถ้าเป็นแค่ปวดหลังธรรมดาไม่ร้าวไม่อะไรพลิกไปมาเดินได้ก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับ โชคดีของเราก็คือส่วนหนึ่งการผ่าตัดเนี่ยจะน้อยมากเลยซึ่งจะถูกผ่าตัดเนี่ยประมาณสัก 5% ถึง 10% ส่วนใหญ่รักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับทางกายคตาของเราเนี่ยจะใช้วิธีกายภาพบำบัดเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อส่วนนั้นให้แข็งแรงนอกจากนี้ก็จะใช้วิตามินปรับปรุงเรื่องของอาหารมาทำให้กล้ามเนื้อและก็ข้อต่อเราตรงส่วนนั้นแข็งแรงมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีวิธีการฉีดซึ่งจะช่วยทำให้หมอนรองกระดูกที่เคลื่อนมาทับเนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมตัวมันเองแล้วก็ลดการกดทับได้ทำให้ฟื้นฟูระบบเส้นประสาทได้นะครับ ปัจจุบันวิธีการฉีดเราก็จะใช้ตั้งแต่เรื่องของ prolotherapy เนาะฉีดโดยใช้สารละลายเข้มข้นที่ฉีดเข้าไปบริเวณหมอนรองกระดูกหรือเส้นประสาทรอบๆนั้นซึ่งไม่มีสเตียรอยด์นะครับแล้วก็เป็นการรักษาที่ปลอดภัยรองลงมาก็จะใช้เรื่องของเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า PRP นอกจากนี้ถ้ามากกว่า PRP แล้วก็คือการซ่อมแซมที่มากขึ้นเราก็จะใช้พวกเซลล์ซ่อมเซลล์มาซ่อมได้นะครับ หลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายไปเลยเนี่ยได้ขึ้นอยู่กับอะไรสมมุติหายแล้วเนี่ยถ้าเรายังทำ activity เหมือนเดิมผิดท่าเหมือนเดิมไม่ได้ดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเหมือนเดิมพวกนี้ก็จะกลับมาเป็นได้แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพของเราต่อเนื่องและดูแลได้ดีกำลังของกล้ามเนื้อเราแข็งแรงส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยกลับมาแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรตามมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะมีการผ่าตัดเนี่ยเราสามารถซ่อมก่อนแล้วถ้าหายเราก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องไปผ่าตัดนะครับและโรคนี้ก็โอกาสที่จะถูกผ่าตัดน้อยมากประมาณ 5-10% เท่านั้นเอง